มีสองวิธีค่ะ ทดสอบว่าเห็ดนี่กินได้ไหม เป็นเห็ดเบื่อ เห็ดมีพิษ หรือว่า เห็ดกินได้ มีสองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือถามคน วิธีที่สองก็คือทดสอบด้วยตัวเราเอง ก็คือเอาข้าวใส่ นี่ค่ะ ข้าวใส่คั่วเข้าไปกับเห็ด แต่ถ้าหากว่าคั่วไปแล้ว ข้าวเขาออกเป็นสีแดง สีแดงออกมา ก็แสดงว่าเห็ดนั้นน่ะ เป็นเห็ดมีพิษกินไม่ได้นะคะ เนี่ย เราวิธีทดสอบ ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเห็ดข้าวมันจะ อันนี้ไว้รอสักพักหนึ่งว่าข้าวจะเป็นยังไง จะสีขาวเหมือนเดิมหรือจะออกเปลี่ยนสีแดงค่ะ คอยดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีทดสอบเห็ด เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องทุกคน ดูข้าวค่ะ ดูข้าว คือตอนเราผัดไปนี่เราไม่ต้องปรุงรสนะคะ เดี๋ยวน้ำซอสน้ำอะไรของเขามันจะมาผสมกับข้าว มันจะเปลี่ยนสีค่ะ เนี่ย ปรากฏว่าข้าวสีขาวนะคะ ข้าวไม่ได้ออกแดงนะ ก็แสดงว่าเห็ดนี่กินได้เนี่ย จะลองกินนะคะ จะลองทดสอบกิน ถ้ากินดูนะ ถ้าไม่เห็นเล่นคลิป หรือว่าไม่เห็นลงคลิป ไม่เห็นเล่น YouTube ก็แสดงว่าตาย <laughs> แต่ถ้ายังเห็นลงคลิปอยู่ และยังมีเสียง น้ำเสียงเพี้ยนๆ อย่างนี้แหละ น้ำเสียงไม่ชัดอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ